โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Etheria Restart อีกเช่นเคยนะครับ ก็ต้องขอมาพูดถึงตัวละครที่ผมเคยบอกว่า ผมจะไม่สุ่ม ผมจะไม่เล่นมันใช่ไหม ก็คือในส่วนของตัวน้อง Freya นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัวของน้องคอสเนาะ เพราะว่าน้องคอสเนี่ย อืม ตอนที่ ซี พี ที อ่ะ มันไม่ได้ดูแบบเก่งเวอร์ขนาดนั้น หรือมันอาจจะมีตัวมาเวลที่มันแบบว่ามันเก่งกว่านะ มาเวลเนี่ยมันจะเป็น speed นำเนาะ มาเวลกับตัวของลิลี่เนี่ยนะครับ สองตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ speed ที่แบบค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีตัวที่แบบว่าเหมือนกับว่าเขาปรับมาใหม่นะ ต้องบอกเลยว่าระบบมันเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าทำให้ตัวละครของเราเนี่ย speed ต่ำลงนะครับ
力があるから自らの意志で
อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ
協力すれば
มันก็ speed หนึ่งร้อยสิบเนาะอย่างมาเวลเนี่ย
リスクを負わせない。
どうしたんだ
อันนี้มันเพิ่งหนึ่งร้อยสิบหก
何かデータが必要かな？
นะครับ มันเหมือนกับว่ามัน nerf มาเวลแบบหนักหน่วงมากนะครับ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ ผมจำได้ว่ามัน มันร้อยสิบหกตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม ร้อยสิบหกหรือร้อยสิบห้าไอ้สักอย่างนึงแหละนะครับ เพราะว่าผมอัพมาก่อน เนี่ยผมต้องอัพศักยภาพเพิ่มขึ้นมา มันถึงได้มาอีกสี่นะครับ ตอนเนี้ยก็คือถ้าไม่ได้อีกสี่ก็ได้ก็เป็นร้อยสิบสองเนี่ย เห็นปะเออ มาเวลคือแบบมันมันต่ำมากอะนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันมันเคยเป็นตัวที่มันเป็นตัวเปิด speed นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือหน้าที่ของมันอะมันไม่ใช่ตัวเปิด speed แล้ว มันไม่ใช่ตัวที่เราจะเอามาแบกได้ดีขนาดนั้นแล้วเนาะ แล้วก็การ nerf ของเขาเนี่ย
力があるから。
顔。
การขโมยเกจพวกนี้เห็นปะ คือมันค่อนข้างที่จะ
べきだと思って。
เปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แล้วก็ขโมยค่อนข้างน้อยด้วย เราเนี่ยอัพไปเนี่ยนะครับ ถึงอัพไปเนี่ย action เพิ่มเป็นเนี่ย เพิ่มการขโมย action เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ดึงเยอะขนาดนั้นแล้วอะ ประสิทธิภาพของมันเลย drop ลงไปแบบเยอะมากๆนะครับ แต่ถามว่ามันมีประโยชน์อยู่ไหม มันก็พอมีประโยชน์อยู่นะครับ แต่ว่าตำแหน่งของมันเนี่ยอาจจะทับกับในส่วนของตัว Freya หรือว่าตัวน้องคอสนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราใช้ตัว Freya หรือว่าน้องคอสเนี่ยเล่นคู่กับลิลี่เนี่ยมันจะดียิ่งกว่านะครับ เพราะว่าเออมันก็มีการที่เราเนี่ยนะครับรี cooldown ได้เนาะสำหรับในส่วนของตัวลิลี่นะครับ มาเวลมันเลยแบบไม่ค่อยคุ้มแล้วอะนะครับ เพราะว่า
何かデータが必要。
ผมมองว่ามันไม่คุ้มแล้วอะมันปั้นเล่นแล้วมันแบบเล่นยากมากนะครับสำหรับตัวมาเวลนะ คือตอนนี้คือเท่าที่ผมลองใช้นะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูในสหพันธ์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดมาตีตรงนี้นะครับ อ่ะ อันเนี้ยคืออันดับของผมนะครับ อยู่อันดับสี่แต่ว่าผมเนี่ยยืมตัวเพื่อนมา ดูดิ ผมเอามาเวลออกเว้ย <laughs> ตอนที่ผมไม่ไม่ไม่ใช้อ่ะมาเวลเนี่ยมันมันรู้สึกว่ามันดีกว่าว่ะ <laughs> ที่มันดีกว่า จริงๆนะครับ เออ ไม่รู้ว่าขนาดเขาแค่สี่ดาวนะ อันเนี้ยตัวละครปัจจุบันเนี้ยเราควรได้ทำห้าดาวนะครับ ควรได้ทำห้าดาวทิ้งไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เราใช้งานเนี่ย ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ เราควรทำห้าดาวไว้ก่อน หรือว่าถ้าใครแบบจะดันหกดาวก็ควรที่จะดันตัว damage แต่ผมอ่ะจะดันห้าดาวก่อน เพราะว่ามันจะได้แบบเป็นเพิ่มการ speed เนาะ อย่างเช่นตัว Freya อย่างเงี้ยถ้าเรามีอ่ะเราทำห้าดาวเลยครับ อันนี้ห้าดาวห้าดาวแล้วค่อยดันตัวของเอ่อน้องเหรียญเนี่ยขึ้นหกดาวนะครับนะหรือว่าก็จะทำในส่วนของตัวน้องลินนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกการันตีเป็นน้องลิน แต่ว่าผมรอสุ่มการันตีตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่า มันจะได้อะไรนะครับ อันนี้คือมันใกล้จะการันตีแล้วแหละ มันการันตีอยู่ที่ แปดสิบ ใช่ไหมเหลืออีกสามสิบสามครั้ง ผมจะรอดูก่อนว่าผมจะได้อะไร แล้วผมก็จะมาเลือกการันตีตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็มาสุ่ม Freya ก่อน <laughs> มาสุ่ม Freya ก่อนอีก แปดสิบ ครั้งนะ คือโอ้โหบอกได้เลยว่ายับ ตอนแรกกะว่าเฮ้ยเออมีมาเวลได้มาเวลมามันจะเก่งใช่ไหม คือขนาดผมอัพห้าดาวแล้วมันแบบ มันก็ยังไม่ไม่สุดอะนะครับ น่าจะต้องแบบรอทำของให้มากกว่านี้ ตอนนี้ก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้หรอก แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเปิดแล้วอะนะครับ ปกติมาเวลจะเป็นตัวเปิดใช่ไหม เวลาคนเขาใช้เล่นกันเนี่ย เขาก็จะเอามาเวลก่อนเนี่ย แต่ว่าปกติอันเนี้ยคือน้องคอส ไม่น้องคอสก็ Freya จะเปิดก่อน หรือไม่ก็ลีลี่ แต่ว่าลีลี่เนี่ย คือผมแพ้ตัว ตัวสี่ดาวเว้ย เออ ผมตีแพ้ตัวสี่ดาวเนี่ย ลีลี่ผมห้าดาวนะ แต่ว่าเขา speed เยอะกว่าผมแบบ โหดมาก แล้วก็นี่ครับผม น้องลินนะครับ ยังไงก็เป็นยังไงก็ต้องมีนะครับ เอาไว้ตีตีบอสได้นะครับ แล้วก็โอ้โหเขาเล่นทีมเนี้ย โอ้โห แค่แบบ เรียง speed ดีๆอ่ะมันไวมากนะ คือต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้แบบเน้นแบบว่าทำของไวเหมือนกับตอน ซี บี ที แล้วนะครับ เพราะว่าค่อยๆเล่นนะครับ เนี่ยเขาเปิดก่อนผมเนี่ย แล้วเขาล่นผมได้นะ คือแบบงงมากครับ อืม แต่ก่อนมันไม่ได้ขนาดนี้นะ โอ้โห แล้วมาเวลมันมันช้าไปเลย มาเวลมันแบบ มันช้ากว่าลีลี่นะ เนี่ยเรียบร้อย <laughs> คือแบบเหวอเลยอ่ะ เออ ตอนแรกคิดว่าเฮ้ย Freya สี่ดาวเว้ย น่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ กำเลยครับผม แล้วผมก็แพ้ แพ้ เนี่ย แพ้ Freya เออ โอ้โห คือยอมเลยครับ <laughs> ยอมเลยครับ Freya ต้องต้องออกมาแก้ไขนะ เพราะว่า ผมก็เป็นคนที่แบบ เออปรามาสน้องไว้นะ ในตอนที่ ซี บี ที รอบที่แล้วเนาะ ก็ต้องออกมาแก้ให้น้องนะ
楽しい夢と悪意は紙一重。
คือแบบ ดูดิ ร้อยยี่สิบหกบวกสิบห้านะครับ แต่ว่าโอเคแหละนะครับ speed มันอาจจะต่างจากลีลี่เนาะ เพราะว่าลีลี่เนี่ย อ่ะ ดูนะ ตัวของลีลี่เนี่ยนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ด อ่ะ ก็ต่างกันแค่หนึ่งอ่ะ ต่างกันแค่หนึ่งมันก็ส่งผลไหมก็ส่งผลนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำของเนี่ย มันก็ไม่ส่งผลอะไรมากมายนะครับ เนี่ยดูดิ อันเนี้ย ตัวเนี้ยคอร์สเนี่ยเป็นตัวที่แบบ speed ไวที่สุดนะ เออ กลับกลายเป็นว่านะครับ ตัวที่มันเคยเป็นตัว เอส อาร์ ที่แบบว่ามันมันอ่อนกว่ามาเวลอะ กลายเป็นว่า เอ้ย ไอ้มาเวลเนี่ยมันก็น่าจะอยู่สมเหตุสมผลของมันนะครับ เออ ไอ้ตัวพวกเนี้ยมันก็เลยกลับมาแบบว่าเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็สมเหตุสมผลมันที่มันเป็น เอส อาร์ เออ ไม่ใช่ว่า เอส อาร์ เนี่ยมันจะแบบ โอ้โห จบทุกคอนเทนต์นะไอ้มาเวลเนี่ยนะครับ แต่ว่า ตัวอื่นๆก็ประสิทธิภาพก็ใกล้เคียงจากเดิมนะ ไอ้ตัวที่มันเก่งเกินไปนะครับ อย่างเช่น ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ซาเนียธรรมดาเนี่ย
命は常に
ไอ้ตัวนี้เก่งมากนะ เออ เก่งมากนะครับ เขาก็เลย
力が溢れてます。
nerf ไปนะครับ ตัวเนี้ยคือแบบ <laughs> กลับไปกลับไปแบบเหมือนมาเวลเลยนะ เออ นะครับ แล้วบางตัวเนี่ยเนี่ยครับที่มันแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะ เขาก็ปรับให้มันได้ใช้งานมากขึ้น ไอ้ตัวชิกิเนี่ย ตัวเนี้ย ชิอากิตัวเนี้ยก็ ก็ถือว่าเป็นตัวนึงที่เก่งนะ ฮิว ฮิวแรงมากตัวเนี้ย เออ นะครับ ส่วนตัวนี้ผมยังไม่มีนะ ผมยังไม่ได้ใช้ในรอบเนี้ย นะ เออ แล้วก็ต้องรอดูนะ พวกคาเคนนะครับ คาเคนแล้วก็ลุงคนเนี้ยเนาะ ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนไดนาก็โอเคนะ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะ ส่วนมากไอ้ตัวที่มันเป็นสายแบบเนี่ยไอ้ขี้โกงเนี่ย ไอ้มาเวลกับไอ้ซาเนียเขียวเนี่ยอืมไอ้ขี้โกงขี้โกงพวกเนี้ยแหละเออมันโดน nerf ไปแล้วนะครับเออแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนาะตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โอเคเอาไว้เล่นตีบอสได้นะครับ อืมที่เหลือก็น่าจะต้องลองดูกันต่อไปอ่ะ <laughs> โอ้โหแบบเสียดายมากนะครับอันนี้ต้องออกมาแก้ไขให้แล้วกันเนาะสำหรับตัวของ Freya แล้วก็น้องคอสนะครับผมเราสามารถเลือกมาใช้งานได้นะครับส่วนถ้าใครไม่ได้มาเวลก็ไม่ต้องไปเสียใจนะครับเออหาตัวพวกนี้ดีกว่า Freya ดีกว่าเพราะตอนแรกที่ผมไลฟ์เมื่อวานเนี้ยใช่ไหมผมบอกว่าให้เราเนี่ยเอาในส่วนของตัวมาเวลนะอันนั้นคือผมลองอ่าน skill ผมคิดว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นใช่ไหมแต่พอมาเล่นจริงๆอ่ะมันส่งผลนะเพราะว่าไอ้มาเวลเนี่ยมันจะเล่นกับความไวการที่ความไวมันลดลงเนี่ยแล้วก็เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยที่มันลดลงเนี่ยมันส่งผลให้กับมาเวลแบบโอ้โหแบบมากๆเลยนะแต่ว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะเพราะว่าผมก็ยังอัพ skill ไม่สุดถ้าอัพ skill สุดเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่า ตัวของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไง เออมันจะยังคงเล่นไหวหรือเปล่าแล้วก็ลีลี่เนี่ยมันจะเป็นตัวเปิดของผมนะอันเนี้ยเห็นปะ อันนี้ก็หนึ่งร้อย เก้าสิบนะครับเก้าสิบเก้า ตัวของมาเวลก็เนี่ยเห็นปะมาเวลนี่มันคือแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยก็เนี่ยประมาณเนี้ยใกล้ๆกันอ่ะเดี๋ยวผมอัพให้มันขึ้นไปอีก เพราะว่า ผมอยากให้มันกลับมาเปิดก่อนอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> แต่ว่ามันก็ต้องทำ speed ที่มันสูงกว่าอืม ก็ยากอยู่เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะ มันเล่นยากขึ้นแล้วอ่ะสำหรับคนที่ใช้มาเวลอยู่ก็ลองคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมมาลองตีให้ดูสักคนหนึ่งแล้วกัน อ่ะอันนี้เนี่ยเห็นปะมีน้องคอสนะครับอย่าไปเล่นเลยครับกลัว <laughs> ระแวงหมดแล้วตอนนี้เออเอาที่มันไม่มีดีกว่าอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ ลีลี่นะครับอันนี้ก็ไม่น่าเล่นนะมัน มัน ไม่ไหวหรอกผมยังไม่ได้ทำ speed เยอะขนาดนั้น อันเนี้ยน้องคอสอืม ดูดาวเป็นหลักนะครับถ้าดาวเขาเยอะเนี่ยเอออย่างเงี้ยนี่เขายังชั่วหน่อย เอาสามสิบแต้มก็พอละดีกว่าเราไปแพ้เขาอะอันนี้ก็เลยเอามาแชร์กันนะเพราะว่าแต้ม arena ก็สำคัญนะครับเวลาเราแพ้ครั้งหนึ่งอะเราก็เสียสามสิบเลยนะ เออเสียเยอะมากนะครับ เนี่ยผมก็จะใช้ buff อย่างเงี้ยไป เห็นปะมาเวลมันช้ากว่าตัวของลิลลี่อีกนะ ปกติอะมันจะต้องมันจะต้องไวกว่าเพราะว่ามันอัพในส่วนของตัว skill แล้วลิลลี่เนี่ยยังไม่ได้อัพ skill ความไวเออ แล้วก็น้องเหรียญน้องเหรียญพยายามทำให้แรงที่สุดอะ แต่ว่าผมก็จะปั้นน้องลินโมชาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้ลงตัวของโลกิโลกิแต่ตอนนี้ก็ยังฟาร์มฟาร์มได้อยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้น เนี่ย โอ้โหก็ ก็เล่นพอที่จะเล่นได้อยู่นะสำหรับตัวของมาเวลแต่ว่า มันมัน speed ช้าไปแล้วว่า อันนี้ก็อันนี้น่าจะได้นะเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูนะ ซื้อไปเลยนะเพราะว่าอาทิตย์นี้มันมันเดี๋ยวมันก็รีแล้วเนาะ มันต้องรีบซื้อไว้ก็ แลกของรางวัลนะครับ เราก็เร่งมา เห็นปะ มันกลับกลายเป็นว่ามาเวลอะมันจะเป็น speed รองไปแล้วอะ เอาไว้เป็นตัวแบบไม่ใช่ตัวแบกหลักแล้วอะ ควรที่จะมีน้องคอสหรือว่า Freya ติดทีมไว้สักตัวหนึ่ง ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆสุ่มหาไป Freya มันการันตีอยู่แล้วเนาะ แปดสิบ ครั้ง อืม อย่างนี้เราโดนแมสอาร์เนี่ย โอ้โห มันฮิวไปแล้วทุกคน ไม่รู้จะปิด damage ได้หรือเปล่า ถ้าปิด damage ไม่ได้เนี่ย แมสอาร์มันจะมาตะ
僕が相手しよう。
สงสัยต้องใส่ เอ ซี ซี เพิ่มด้วยนะตัวเนี้ย มันทำกลายเป็นว่าเราต้องทำของเยอะอะในช่วงแรกอะ ถ้าของน้อยๆมันก็ไม่ค่อยติดเนาะ มันจะทำให้เราแบบ ล่น turn ยากขึ้น อืม เห็นปะ ไม่ติดล่น turn ตอนนี้ขนาดแบบ โอ้โห มีตัวลิลลี่นะเนี่ย มีมาเวลนะเนี่ย ดูดิ ยัง ไม่ค่อยไหวกับทีมนี้เลย แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันถึกอยู่แล้ว ไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่าถ้าผมให้ดูอะความเปรียบเทียบอะระหว่างตอนที่ ซี บี ที กับตอนเนี้ย คือเราเราเห็นได้ชัดเลยนะว่ามาเวลเนี่ยมัน มัน drop ลงไปเยอะมากอะ ถ้าเทียบกับตัวของ น้องคอสหรือว่าตัวของ Freya แต่ไม่ใช่ว่าตอน ซี บี ที มันไม่เก่งนะ แต่ผมมองว่ามัน มันไม่ได้ดีเท่ากับตัวของมาเวลอะ อืม ซี บี ที มันก็เก่งนะ แต่ว่ามาเวลนี่มันเก่งกว่าไง แล้วมันทำง่ายกว่าด้วยประเด็นอะ เออ อันนี้ก็ โอ้โห แบบ กลับไปแบบจุด เอส อาร์ แล้วก็หลายๆตัวนะ เอส อาร์ ที่มันแบบว่าตัวเก่งๆอะ ไอตัวมืดอะ เออ อันนั้นอะ มันก็โดน nerf ไปเนาะ มันทำให้แบบ มันไม่ใช่ตัวที่มันจะต้องมาแบกหลักขนาดนั้นอะ เรายังไงก็ต้องมีตัวที่มันเก่งๆไว้ติดทีมเนาะ อ่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆได้ตัวของน้องคอสมาหรือว่าตัวของ Freya มาเพื่อนๆก็สามารถปั้นเล่นได้เลยนะครับสำหรับตัวสองตัวนี้เนาะ อืม ไม่ ไม่มีอะไรเสียหายเลยอะ ถ้าแบบคุณปั้นยังไงคุณก็ใช้งานได้เลยอะ เออ ส่วนผมไม่มี <laughs> ส่วนผมไม่มีครับ เออ อาจจะต้อง ต้องค่อยๆสุ่มกันไปเนาะ อาจจะสุ่มตู้นี้เสร็จปุ๊บ ผมก็จะมาสุ่มตู้นี้นะครับ อืม ก็น่าจะเก็บทันอยู่มั้ง เหลือเวลา มันมีเวลา เก้า วันนะครับสำหรับตู้มือใหม่เนาะ ตัวเนี้ยนะครับ มีเวลา เก้า วัน อันนี้เหลืออีก เจ็ด วัน สิบเจ็ด ชั่วโมงแล้ว เฮ้ย มีเวลา แปด วันเหรอ แปด วัน เก้า วันน่ะ เออ นะครับ ประมาณ เก้า วันสำหรับมือใหม่ อ่ะ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ต้องขอโทษน้องด้วยนะ สำหรับน้อง Freya กับน้องคอสนะครับ <laughs> โอเค อ่ะ นะครับผม ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ